My friend
เอาแล้วนะ
เอาแล้วนะ สวัสดีครับผมแป๋งโจโจออโต้ออนไลน์ครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับทุกเย็นนะครับเราก็จะพาไลฟ์สดชมรถนะครับที่ใช้เงินออกรถแค่หกบาทนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการทุกอย่างผมบอกให้หมดเลยนะครับสำหรับเต็นท์ผมนะครับชื่อเต็นท์โจโจออโต้ออนไลน์นะครับก็จะตั้งอยู่ตรง ข้ามกับโรงงานเสริมสุข โคราชนะครับหรือโรงงานเป๊ปซี่เก่านั่นเองนะครับเส้นเส้นถนนราชสีมาปักธงชัยนะครับถ้ามาจากทางสามแยกปักนะครับก็ เลยบิ๊กซีสามแยกปักมานะครับทางกลับรถแรกผมอยู่ขวามือเลยนะครับแต่ถ้ามาจากทางปักธงชัยนะครับเลยสภ.โพกลางมานะครับผมอยู่ซ้ายมือนะครับหาง่ายๆนะครับก็ เดี๋ยวผม
มาทางหัวทะเล
ถ้ามาทางหัวทะเลนะครับเราก็จะยากนิดนึงครับ เนี่ยจะให้บอกว่าอะไรอ่ะ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับเบอร์ผมเลยนะครับ นะครับจะติดต่อเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารนะครับอยากสอบถามเรื่องเอกสารหรือสอบถามเกี่ยวกับตัวรถนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับคันแรกเดี๋ยว คันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูไหนกุญแจรถปะ อืมกุญแจรถนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมปักหมุดเบอร์ไว้ให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Civic เอฟ ดี นะครับ เอฟ ดี ปี คันนี้ตกลงปีอะไรครับ
ปีศูนย์เจ็ดครับ
ปีศูนย์เจ็ดนะครับคันนี้ปีศูนย์เจ็ดตัว E นะครับ E Airbag เอ บี เอส นะครับคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเราใส่สเกิร์ตหน้าให้แล้วนะครับสเกิร์ตหน้ารอบคันเลยสเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตหน้าเป็นของ Mugen เลยนะครับสวยๆเลยนะครับทรงสวยเลยคันนี้นะครับมีแม็กขอบสิบแปดมาให้แล้วนะครับยางก็ ใช้ได้อีกหลายๆปีเลยนะครับดอกเต็มๆอ่ะนะครับยาง นะครับ ดอกเยอะเลยนะครับยางปีอะไรเนี่ยนะครับ
ปีสิบแปดครับ
ปีสิบแปดเลยนะครับใช้ได้อีกหลายปีเลยผมว่านะครับคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ ตกลงขายเท่าไหร่ครับ คันนี้สองห้าเก้า ใช่ไหม
สองสี่เก้า
สองสี่เก้าเนาะใจดีนะครับใจดีวันนี้เราใจดีนะครับคันนี้ผมขายอยู่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับจัดทรงสวยๆแล้วนะครับมีท่อให้ด้วยสเกิร์ตรอบคันนะครับมีสปอยเลอร์นะครับสวยๆเลยภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีดำตัดเทานะครับ คันนี้ก็สวยๆเลยเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับลูกค้านะครับอันนี้รถเพิ่งมาเลยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บรายละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการฟอกพื้นให้นะครับ นะครับตาม ทำตามแบบฉบับโจโจออโต้ออนไลน์เราเลยนะครับ อ่านะครับ เบาะไม่ขาดเลยเบาะหนังนะครับเจ้าของเก่าเขาดูแลค่อนข้างดีนะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน เท่านั้นลูกค้านะครับ ห้าพัน เท่านั้นนะครับคุณจะได้รถที่แบบทรงสวยไปเลยอ่ะนะนะ fitment เขาได้เลยนะนะครับโหลดหน้าแบบ สวยๆมีท่อด้วยนะครับ นะครับใครหา เอฟ ดี อยู่ผมมีสามคันนะครับลูกค้าผมมีสามคันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเฉพาะ เอฟ ดี นะครับลงใน YouTube เรานะครับช่อง YouTube Channel ของเราก็ช่อง YouTube ชื่อโจโจออโต้ออนไลน์นะครับอ่านะครับค่ะ เริ่มกันเลยนะครับคันถัดมานะครับคันถัดมาเป็นเจ้า สเปควากอนนะครับใครหาสเปควากอนอยู่นะครับก็คันนี้เลยนะครับผมอยากแนะนำนะครับก็เขาเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ผมบอกเลยไม่จุกจิกนะครับเรื่อง การเป็นทันแนนหรืออะไรต่างๆนะครับก็ แล้วอะไหล่ไม่แพงด้วยนะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้าตัวสเปควากอน จี ที นะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับปี สองพันห้า คันนี้นะครับเบาะภายในเป็นเบาะหนังนะครับเกียร์ออโต้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับจอมีจอสองจอให้แล้วนะครับ คันนี้นะครับเปิดราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน เท่านั้นครับลูกค้านะครับฟรีค่าบริการทุกอย่างเลยนะครับค่าจัดค่าโอนค่าบริการทุกอย่างผมบอกให้หมดนะครับคันถัดมาครับ เดี๋ยววันนี้พาไปลองรถก็ได้นะครับพาไปลองคันนี้แหละคัน คันซีวิกที่เพิ่งมานะครับ เดี๋ยวผมพาลองท้ายคลิปนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งกดออกไปไหนนะครับเดี๋ยวเพิ่งกดออกไปไหนเดี๋ยวผมพาไปลองว่าสมรรถนะเขาเป็นยังไงนะครับเรื่องช่วงล่างเรื่องเกียร์เขาเป็นยังไงนะครับคันถัดมาครับเป็นเจ้า โตโยต้าวีโก้นะครับเป็นหน้าแชมป์แล้วนะครับคันนี้นะครับปี ปีสองพัน อ๋อหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเหรอโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปีสองพันสิบสองนะครับลูกค้านะครับเป็นวีโก้หน้าแชมป์แล้วนะครับแชมป์แท้เลยนะครับคันนี้นะครับใส่แม็กขอบสิบแปดแล้วนะครับมีเครื่องเสียงชุดใหญ่หนึ่งชุดอยู่ในแคปเลยนะครับคันนี้นะครับก็ใครใส่เครื่องเสียงผมว่าไม่ไม่น่าพลาดนะครับคันนี้ผมเปิดราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าบริการทุกอย่างเหมือนเดิมครับค่าจัดค่าโอนค่าบริการทุกอย่างผมบอกให้หมดนะครับแล้ว warranty อีกว่านะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อผิดกฎหมายแน่นอนนะครับเราจะไม่เอารถประเภทพวกนั้นมานะครับเพราะว่าเราคำนึง ครับ อยู่แถวไหนนะครับอยู่ สามแยกปักครับลูกค้านะครับตรงข้ามกับโรงงานเป๊ปซี่โคราชเลยนะครับโรงงานเป๊ปซี่เก่านั่นเองนะครับหรือโรงงานเสริมสุขปัจจุบันนะครับหรือนะครับ เดี๋ยวรบกวนทางทีมงาน ส่ง location ลงไปใน map นะครับเอ้ยส่ง location <laughs> ส่ง จะพูดอะไรส่ง map นะครับนะครับลงไปในคอมเมนต์นิดนึงนะครับลูกค้ากดมาได้เลยนะครับ ร้านอยู่ตรงข้าม ตรงข้ามโรงงานเป๊ปซี่โคราชนะครับโรงงานเป๊ปซี่เก่านะครับหรือโรงงานเสริมสุขปัจจุบันนะครับชื่อร้านโจโจออโต้ออนไลน์นะครับ ติดถนนเลยนะครับถนนราชสีมาปักธงชัยนะครับอ่านะครับมีเจ้า Civic เอฟ ดี หนึ่งคันนะครับ Civic เอฟ ดี คันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับเกียร์ออโต้แอร์แบ็กคู่หน้าครับคันนี้นะครับใส่แม็กขอบสิบเจ็ดแล้วนะครับยางใช้อีกได้อีกยาวๆเลยนะครับยางปีสิบแปดนะครับคันนี้ผมเปิดราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่หา เอฟ ดี อยู่ผมมีสามคันนะครับลูกค้านะครับมีให้เลือกเลยนะครับสำหรับสีดำก็นะครับก็สวยๆเลยนะครับล้อก็สวยๆนะครับ ใครหาอยู่อย่าอย่าพลาดครับอย่าพลาดไม่ควรพลาดเลยนะครับผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน ครับผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน นะครับฟรีค่าบริการทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับค่าจัดค่าโอนค่าบริการทุกอย่างผมบอกให้หมดนะครับแล้วก็ warranty ให้เหมือนเดิมหลังการขายนะครับเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับหนึ่งปีนะครับเรา warranty ตามแบบฉบับโจโจออโต้ออนไลน์เราเลยนะครับหนึ่งปี สองหมื่นกิโลเมตรนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเอ้ยซื้อรถมือสองไปนะครับเครื่องจะเป็นยังไงกล่องเกียร์จะเป็นยังไงนะครับกล่อง อี ซี ยู จะมีปัญหาไหมนะครับตัดปัญหาส่วนนั้นไปได้เลยนะครับเพราะว่าผมรับประกันหนึ่งปีให้นะครับ warranty หลังการขายให้เลยนะครับ คันถัดมานะครับคันถัดมานะครับเป็นเจ้า เอฟ ดี หนึ่งคันนะครับอ่านะครับเราจะมี เอฟ ดี เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นรถยอดฮิตนะครับตระกูลยอดฮิตเลยนะครับรุ่นยอดฮิตของ Honda นะครับ ทรงเขาก็ไม่ล้ำสมัยนะนะครับภายในยิ่งภายในเนี่ยผมชอบภายในเขานะครับคอนโซลใหญ่ดีนะครับคันนี้นะครับก็เป็น Civic เอฟ ดี หนึ่งคันนะครับเปิดราคาเท่าคันดำเลยนะครับ สองแสนหกหมื่น เอ้ย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีค่าบริการทุกอย่างเหมือนเดิมครับค่าจัดค่าโอนค่าบริการทุกอย่างผมออกให้หมดนะครับแล้วมีแม็กขอบสิบเจ็ดให้คันนี้นะครับสเกิร์ตรอบคันครับนะครับเป็นสเกิร์ตเป็นมอนโดโลนะครับอ่านะครับสวยๆครับใครหาอยู่ก็ไม่ผิดหวังนะครับลองเข้ามาดูกันก่อนครับลองเข้ามาดูกันได้นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามมันก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า เก้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า เก้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า หรือจะ inbox เข้ามาก็ได้ครับ inbox เข้ามานะครับมีทางทีมงานตอบให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือจะเข้ามาที่ร้านนะครับจะได้คุยปรึกษาเรื่องเอกสารนะครับหรือเรื่องตัวรถนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับคันถัดมานะครับเป็นเจ้า Honda City ปี สองพันสิบ นะครับคันนี้ใครหา City อยู่นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ครับลูกค้านะครับสเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยนะครับคันนี้ผมเปิดราคาแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจะได้รถปี สองพันสิบ ไปใช้งานเลยนะครับคันนี้นะครับผมรับประกันเรื่องโครงสร้างให้นะครับทุกคันในเต็นท์นะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อผิดกฎหมายแน่นอนนะครับเพราะว่าเราคัดรถมานะครับคัดรถแต่เกรด เอ มาเลยนะครับ มีรถราคาไม่ถึงแสนไหมนะครับรถราคาไม่ถึงแสนมีอยู่นะครับมีเป็น Honda City เนาะนะครับเออเออใช่ Honda City นะครับ Honda City ผมเปิดราคาแค่ หกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบ เฮ้ยไม่ใช่ สองพันสิบ รถปี สองพันหนึ่ง นะครับ นะครับ Honda City Type C นะครับก็ไปเก็บรายละเอียดอยู่นะครับยังไงเดี๋ยวก็ ลงให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กดเห็นโพสต์ก่อนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับคันถัดมานะครับเป็นเจ้านิสสัน มาร์ทปี สองพันสิบสาม คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ เกียร์ออโต้แอร์แบ็กหนึ่งลูกฝั่งคนขับนะครับ ผมเปิดราคาไม่แรงเลยนะครับ เปิดราคาแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน ครับนะครับฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ค่าจัดค่าโอนผมออกให้หมดเลย เฉพาะค่าจ่ายค่าโอนเนี่ยนะครับก็เป็นหมื่นแล้วครับลูกค้าผมต่อภาษีให้อีกหนึ่งปีนะครับคันถัดมานะครับเป็นเจ้า Mitsubishi Mirage ใครหารถใกล้เคียงกับป้ายแดงนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเป็น Mitsubishi Mirage ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับลูกค้าคันนี้ facelift แล้วนะครับก็เขาจะเปลี่ยน ตัวกันชนหน้านะครับก็จะมีตัวโครเมียมตัดมานะครับก็จะเพิ่มความหรูหราให้รถอยู่นะครับคันนี้นะครับมีไฟ Daytime Running อยู่ในไฟหน้าแล้วนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างไฟตัดหมอกมีครบๆเลยนะครับเป็นตัวท็อปนะครับมีระบบช่วยเบรกอัจฉริยะด้วยนะครับระบบ traction control ต่างๆมีครบเลยนะครับอันนี้เกียร์ออโต้ครับแอร์แบ็กคู่หน้าครับมีจอให้หนึ่งจอนะครับภายในเขาก็ ไอ้นี่แล้วนะนะครับเขาทำมาหรูขึ้นนะครับเขามี เป็นสี piano black ตัดกับโครเมียม นะครับคันนี้ผมวิ่งมาแค่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับเฮ้ย ไม่ใช่วิ่ง วิ่งมาแค่ สองหมื่นเก้าพัน โล สองแสนเก้าหมื่น มาจากไหนนะครับวิ่งมาแค่ สองหมื่นเก้าพัน โลนะครับขอโทษทีลูกค้านะครับคันนี้ผมเปิดราคาที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จะได้รถที่วิ่งมาแค่ สองหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับอ่านะครับสวยๆเลย Honda City ปี สองพันสิบสี่ สีขาวมีไหมครับ นะครับ Honda City ตอนนี้นะครับผมมีปี สองพันสิบ นะครับลูกค้าสีขาวเหมือนกันนะครับนะครับเผื่อลูกค้าเดี๋ยวกล้องแพนนิดนึงครับนะครับเผื่อลูกค้าจะตัดสินใจเนาะนะครับก็จะได้รถที่ นะครับได้เป็นปี สองพันสิบ นะครับคันนี้นะครับก็ ราคาก็จะถูกกว่าปี สองพันสิบสี่ นะครับคันนี้เปิดราคาแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นถ้าประมาณ ห้าพัน ลูกค้าประมาณ ห้าพัน นะครับคันนี้ นะครับ นะครับเอาไว้เป็นอีก นะครับอีกช้อยหนึ่งนะครับลองเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับลูกค้านะครับเรา warranty หลังการขายให้นะครับ อ่านะครับคันถัดมาครับใครหารถที่ผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน บาทนะครับผมมีอยู่คันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Vios ปี สองพันเจ็ด ครับคันนี้นะครับเป็นตัว นะครับเป็นตัว ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีคันนี้นะครับผมเปิดราคาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทผ่อนเริ่มต้น สามพัน บาทเท่านั้นครับลูกค้านะครับฟรีค่าในการทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับสี่ประตูมีไหมครับสี่ประตูกำลังจะมีเข้ามานะครับเป็นเจ้า ดีแม็ก นะครับประมาณวันก่อนวันเสาร์เนาะประมาณวันเสาร์นะครับประมาณวันเสาร์ ดีแม็ก ก็ส่งประมาณ สี่พัน นะเป็นสี่ประตูนะครับ นะครับรถ จองไว้เลยจองเลยได้ครับนะครับผมจองได้เลยนะครับก็รอลูกค้านะครับรอลูกค้ามาเอารถไปนะครับเราเราตี turn หน้าเต็นท์มานะครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max นะครับปี สองพันห้า เนาะ นะครับสองพันห้านะครับคันนั้น คันถัดมานะครับเป็นเจ้า Suzuki Swift ปี สองพันสิบสี่ ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ผมว่าผมขายถูกสุดในตลาดนะนะครับ ถ้าเป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับลูกค้า คันนี้นะครับผมเปิดราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ มี ไฟ ไฟสปอตไลท์ให้นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กุญแจ keyless แล้ว แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ พวงมาลัย multifunction แล้วนะครับ คันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน เท่านั้น ฟรีค่าบริการทุกอย่างครับ ค่าจัดค่าโอน ค่าบริการทุกอย่างผมออกให้หมด แล้ว warranty หลังการขายให้นะครับ แล้วก็ยัง warranty ว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ ตามแบบฉบับโจโจออโต้ไลน์เรานะครับ นะครับ คันถัดมานะครับเป็นเจ้า Toyota Vios ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นตัว E นะครับ หนึ่งจุดห้า E นะครับ เกียร์ออโต้ แอร์แบ็กคู่หน้าครับ พวงมาลัย พวงมาลัยไม่มี multifunction ยังไม่มี นะ <laughs> ครับ ถ้าเป็น multifunction จะเป็นตัวท็อปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ นะครับ ก็ต่างต่างกับตัวท็อปแค่พวงมาลัย multifunction ครับลูกค้านะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ เบาะหนังภายในสีดำนะครับ มี Defi ให้ด้วย หก ตัวนะครับ Defi ไอ้ที่แบบรถซิ่งเขาใส่กันนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวผมถอดออกให้นะครับ แต่อันนี้เขาใส่ของก๊อปมาก็ยัง สามสี่ พันนะสำหรับเจ้า Defi เนี่ยนะนะครับ คันนี้มีแม็กให้แล้วนะครับแม็กมีแม็กยางใช้ได้อีกยาวๆ สเกิร์ตรอบคันนะครับคันนี้ผมเปิดราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีค่าบริการทุกอย่างครับค่าจัดค่าโอนค่าบริการทุกอย่างผมออกให้หมดนะครับนะครับ ก็มีคันไหนอีก นะครับ จะมีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเจ้านิสสันเทียน่าปี สองพันสิบ นะครับ แล้วก็ นิสสันอเมร่าปี สองพัน สองพัน เท่าไหร่พี่ สองพันสิบสาม เนาะนะครับคันนั้นเปิดราคาแค่ ผ่อนเริ่มต้นก็ สี่พัน อ่ะ เปิดราคา สองแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับ สองแสนกับ เก้าพัน บาทสำหรับเจ้า นิสสันอเมร่าปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะครับ อ่า เป็นตัวรองท็อปนะครับคันนั้นสำหรับเจ้า คันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ จากทางเพจเรานะครับ ก็มาจบ ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะผ่านน่าจะไม่มีปัญหาอะไร น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรนะครับสำหรับเจ้า ร้านอยู่ตรงข้ามกับโรงงานเป๊ปซี่โคราชนะครับ หรือโรงงานเสริมสุขปัจจุบันนะครับ ลูกค้านะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้ครับนะครับ เดี๋ยว ถามสวิฟครับ ลูกค้าอยากดูสวิฟป่ะนะครับ ผมให้ดูสวิฟ ให้ดูสวิฟก่อนนะครับ สำหรับเจ้าสวิฟนะครับรถปี สองพัน สิบสี่ นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับกุญแจ keyless แล้วนะครับ เป็น push start แล้วนะครับคันนี้นะครับสวิฟเขาก็จะเป็นรถห้าประตูนะครับห้าประตูนะครับ พับเบาะได้นะครับพับเบาะเพื่อเพิ่มความจุข้างหลังได้นะครับเบาะก็นะครับสี่สิบ หกสิบนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วด้วยนะครับคันนี้ผมเปิดราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น หกพัน ครับลูกค้านะครับฟรีค่าบริการทุกอย่างครับค่าจัดค่าโอนค่าบริการทุกอย่างผมออกให้หมดเลยนะครับ ขอบคุณค่ะนะครับนะครับก็ยินดีครับลูกค้านะครับยินดีนะครับก็ลองเข้ามาสอบถามกันก็ได้ครับหรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องเอกสารนะครับเรื่องเอกสารว่าอาชีพแบบลูกค้าออกได้ไหมหรือเรื่องเกี่ยวกับตัวรถผมก็ยินดีให้คำตอบ นะครับให้คำปรึกษาลูกค้าเดี๋ยวผมพาไปลองรถดีกว่า นะครับอ่านะครับพาไปลองรถเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับเป็นเจ้า <coughs> นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นเจ้า Honda Civic เอฟ ดี นะครับปีสองพันเจ็ดคันนี้นะครับ Z สีแดงสวยครับนะครับ Z ก็ขายนะครับลูกค้านะครับ ล้านสองแสน นะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ อ่าเราเราต้องทำอะไรก่อนนะครับเราเปิดแอร์ก่อนร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะลูกค้าเป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับก็ นะครับคันนี้เป็นตัว E นะครับ นะครับโอ้สวยๆเลยนะครับ ก็คือตัวรองท็อปนั่นเองนะครับถ้าถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับก็นะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับก็ต่างจาก ตัวท็อปตรงที่ multi เขาจะมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ multifunction มี cruise control กับมี multifunction ที่ จะควบคุมเครื่องเสียงได้ด้วยนะครับ
ภาษาราชการ
นะภาษาราชการนะครับภาษาราชการภาษาบ้านๆก็ปุ่มนะแหมแหมปุ่มกดตรงพวงมาลัยนะแหมเนี่ย <laughs> นะครับอ้าวได้ยินไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเหน็บไมค์ไมค์ก่อน จะก็จะใส่กระเป๋าทำไมอ่ะลืม <laughs> คันนี้นะครับวิ่งมาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะเลยนะครับวิ่งไม่เยอะนะครับวิ่งอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับปีละ
ค้าอยากหารถถูกๆให้ลูกสาว
หารถถูกๆถูกประมาณไหนครับลูกค้านะครับ ผ่อนผ่อนประมาณ ผ่อนไหมหรือซื้อสดครับนะครับ
แล้วมีผ่อนถูกๆทำล่าม
ผ่อนผ่อนถูกๆก็มีอเมร่านะครับมีนิสสันอเมร่านะครับผ่อนถูกๆแค่ สี่พัน เองนะครับลูกค้านะครับผ่อนได้รถปีสิบสามด้วยนะครับสำหรับนิสสันอเมร่าแล้วก็มีผ่อนถูกๆอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Vios เนาะนะครับเป็น Vios สีดำศูนย์เจ็ดนะครับนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นเจ้า Honda Civic นะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน นะครับลูกค้า คันนี้ผมเปิดราคาแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ที่ถ้าซื้อรถตอนที่เขาออกป้ายแดงมาเนี่ย ก็ แปดเก้าแสนนะนะครับ
มีสามดอไหมครับสามดอ
สามดอมีครับแต่ผมไม่ได้ขายแล้ว <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ขายเลยนะครับมีรถเป็นรถใช้งานอยู่นะครับตามประตู
เพราะว่ารถใช้งานเราสวยมากเนาะ
ใช่รถไซส์เราจะสวยนิดนึงครับเราซิ่งมากนะครับมีคันเดียวในโคราชนะครับที่ใส่แม็กเขียวนะครับ ถ้าเห็นปาดหน้าใครในโคราชก็ไม่ต้องตามมาครับ <laughs> อ่าสำหรับเจ้าซีวิคคันนี้นะครับก็เรามาดูกันเรื่องอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับอ่าซีวิคเขาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะนะครับคันนี้นะครับแล้วเขาเนี่ยดูคอนโซลหน้าเขาเด็ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับเหมือนคอนโซลหน้าเครื่องบินปะนะครับมีไมค์สองชั้นด้วย เขาทำมาแบบ ไอ้นี่มากเลยนะนะครับทำมาแบบเท่อะเหมือนเราขับเครื่องบินอยู่นะครับ คอนโซลหน้าแบบกว้างอะดูเดี๋ยวมือมือผมยัง <laughs> ยังไม่สุดสุดแขนพอดีเลยนะครับ คันนี้ก็วิ่งปกติเลยนะครับก็อาจจะมีโหลดมาบ้างนะครับคันนี้เจ้าของเดิมก็จัดทรงมานะครับก็โหลดมานะครับแต่ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะครับไม่นิ่มไม่ไม่กระด้างเลยนะครับลูกค้าจะดูจะรู้เลยถ้ากระด้างเนี่ยมันจะเด้งแบบว่าจนจนผมแบบตัวตัวสั่นเลยแต่นี้ไม่เลยนะครับก็ปกติเลยนะครับ ขับนี้ ความนุ่มนวลยังยังคงอยู่นะครับเขาโหลดมาแบบ โอเคเลยนะครับ เนี่ยผมชอบเรื่องอัตราเร่งเขานะครับคันนี้ นะครับเรื่องอัตราการกินน้ำมันเป็นยังไงนะครับคันนี้ก็ต้องกินกว่าตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับคันนี้นะครับก็ผมว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันถ้าถ้าช่วงลอยตัวนะครับลอยตัวก็คือขับทางไกลเนี่ยขับทางไกลเนี่ยผมว่าน่าจะมีประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าในเมืองนะครับก็อยู่ประมาณอาจจะลดลงมาเหลือแค่ประมาณสิบสองอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าไม่กินมากครับลูกค้านะครับแต่เครื่อง วี เทค เป็นเครื่องที่ขับสนุกอยู่แล้วนะครับถ้าวัยรุ่นจะรู้กันเลยนะครับ ครับคันนี้ก็นะครับช่วงล่างเนี่ยเงียบหมดแล้วนะครับผมเก็บรายละเอียดหมดแล้วนะครับลูกหมากอะไรผมเปลี่ยนหมดเลยนะครับก็มีลูกหมากดังด้วยนะครับผมก็เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็ ไอ้นี่เลยนะนะครับพวงมาลัยเขายังแบบไวดีนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับลูกค้านะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้
ส่งเท่าไหร่ครับ
ส่งประมาณ ห้าพัน ครับลูกค้านะครับ นะครับผ่อนประมาณ
ไม่เข้าใจใช่ไหมครับ
เอ่อผ่อน ห้าพัน กว่า งงครับ <laughs> นะครับก็คันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ ห้าพัน นะครับประมาณ ห้าพัน นะครับลูกค้าได้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับได้แอร์ออโต้แล้วนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บรายละเอียดแล้วผมจะถ่ายรูปลงอีกทีหนึ่ง ถ่ายรูปให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับคันนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่หา เอฟ ดี อยู่นะนะครับว่าอยากแนะนำให้เข้ามาดูเต็นท์ผมนะครับเพราะว่าเต็นท์ผมมีให้เลือกถึงสามคันเลยนะครับนะครับก็ตอนนี้ช่วงนี้ เอฟ ดี ผมว่าเขาก็ ราคาที่จับต้องได้นะครับสมเหตุสมผลเลยนะครับ นะครับ นะครับก็อยากให้เข้ามาดูนะครับเข้ามาสอบถามกันได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ นะครับเข้ามา <coughs> พูดคุยกันนะครับเป็นเพื่อนกันได้นะครับ นะครับไม่ว่าจะถามเรื่องเอกสารนะครับก็ทางเรายินดีช่วยดันทุกเคสนะครับช่วยช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะครับลูกค้านะครับก็เต็นท์รถผมก็มาง่ายๆเลยนะครับถ้ามาจากทางสามแยกปักธงชัย นะครับ เจอบิ๊กซีสามแยกปักนะครับผมอยู่ขวามือเลยนะครับถ้าเจอทางกลับรถแรกผมอยู่ขวามือเลยนะครับแต่
ทำไมวันนี้ไฟบิ๊กซีไม่ขึ้นคะ
ทำไมวันนี้ <laughs> เออนะไฟบิ๊กซีไม่ขึ้นเนาะ
ใช่
เออนะ นะครับอ่าเนี่ยบิ๊กซีสามแยกปักเห็นปะนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับโอ้โหนี่มีแต่ เอฟ ดี เลยเนี่ย ผมว่าเรื่องอะไหล่เขาเนี่ย หาง่ายอ่ะเพราะว่ารถเขาใช้กันเยอะเห็นไหมเนี่ยเฉพาะนี่ก็สองคันแล้วนะครับ นะครับ
แต่ของเราสวยกว่านะ
สวยก็อยู่แล้วครับเพราะว่าเราใส่แม็กขอบสิบแปดเราโหลดมาแล้วด้วยนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องแบบไปจัดทรงเองนะครับ เฉพาะแม็กขอบสิบแปดนี่ก็ถ้าไปใส่เองนะครับก็ต้องมี สองหมื่น up อยู่แล้วนะครับสำหรับแม็กขอบสิบแปดนี้นะครับ ไหนจะยางอีกนะครับไหนจะมาจัดทรงโหลดอีกนะครับผมว่า ของผมครบๆเลยนะครับมีทั้งสิบเจ็ด สิบแปดนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับเข้ามาคุยกันนะครับ นะครับคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม warranty หลังการขายให้ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรื่องกล่องนะครับผม warranty หลังการขายให้นะครับหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับขึ้นอยู่กับระยะไหนถึงก่อนกันนะครับลูกค้านะครับก็นี่เต็นท์ผมนะครับพอเจอทางกลับรถแรกนะครับผมอยู่ขวามือเลยนะครับเต็นท์ชื่อโจโจออโต้ออนไลน์นะครับอยู่ขวามือเลยนะครับแต่ลูกค้าต้องไปกลับตรงอันที่สองนะครับเพราะว่า มันจะอยู่เยื้องๆกันนะครับ หาง่ายครับลูกค้าหาง่ายๆเลยนะครับ นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า เก้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า เก้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มือสองทุกเรื่องนะครับ อ่านะครับ ดูเรื่องอัตราเร่งเขาดีกว่าปื๊ดปาร์ดปื๊ดปาร์ดนะ ชอบมากนะครับ เขาแบบเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะตรงนี้ก็เป็นดิจิตอล อืมสวยๆวัยรุ่นเล่นเยอะนะครับเครื่องเสียงก็ใช้ได้ง่ายงานได้ปกติ นะครับ ครับก็ตรงนี้มีอะไรบ้าง มีตัวเก็บของกล่องเก็บของตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกอันหนึ่ง มีลิ้นชัก อันนี้ไม่ใช่ลิ้นชักนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร นะครับที่เก็บของนะครับ นะครับที่วางแขนนะครับ <laughs> อันนี้นะครับ เป็นเก๊ะเนาะนะครับก็เก๊ะปกตินะครับ แก้วที่วางแก้วเขาก็ให้มาตรงนี้นะ ตรงนี้สองจุด นะครับตรงนี้อีกด้านข้างอีกก็วางได้ นะครับผมว่าก็เป็นรถที่ ใหญ่เลยนะนะครับใหญ่ดีอ่ะภายในนะครับ
พี่แปงมีแฟนหรือยังคะ
<laughs> พี่แฟนพี่แฟน มีแล้วนะครับรักแฟนมากนะครับเฮ้ย
เฮ้ย
นะครับ <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี อย่าถามเรื่องนี้นะครับ <laughs> นะครับอ่านะครับก็ใครหาเน้นรถหารถมือสองอยู่นะครับก็ลองเข้ามาคุยกันครับลองเข้ามาสอบถามกันนะครับนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มือสองทุกเรื่องนะครับลูกค้า นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวรถนะครับเรื่องอะไรนะครับหรือเรื่อง เอกสารก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับสำหรับ Civic เอฟ ดี ผมมีสามคันนะครับอย่าลืมนะครับ <laughs> ผมมีสาม มีสามคันเลยนะครับลูกค้า นะครับก็คันนี้ก็ สมบูรณ์เลยนะนะครับเขาวิ่งเมื่อกี้วิ่งสมบูรณ์เกียร์เปลี่ยน smooth เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็เปิดราคาแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างครับค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการทุกอย่างผมออกให้หมดเลยนะครับทรงก็สวยดีนะนะครับเขาใส่เป็นสเกิร์ตโมโมมูเก้นมานะครับ มีท่อด้วย ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน ครับใครหารถมือสองนะครับก็ <coughs> ผมแล้วยิ่งดูรถไม่เป็นนะครับผมอยากแนะนำให้มาซื้อเต็นท์ผมเพราะอะไรนะครับเพราะว่านะครับ ผมเนี่ยจะสอนวิธีการดูรถมือสองที่ถูกต้องให้นะครับแล้วท่านไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะมีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อผิดกฎหมายนะครับถ้าท่านซื้อไปแล้วนะครับ แล้วท่านตรวจพบว่ามีชนหนักมาน้ำท่วมมานะครับตัดต่อผิดกฎหมายมานะครับผมยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับแล้วก็แถมค่าตกใจให้ด้วย หนึ่งแสน บาทนะครับผมขายกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับนะครับเป็นวันที่ดีนะครับมีคนดูเยอะนะครับ นะครับขอบคุณมากนะครับก็ฝากกดไลค์ไว้กดเห็นโพสต์ก่อนไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน
สำหรับใครที่อยากดูคลิปย้อนหลังกลับไปดู
อ๋อสำหรับใครที่อยากดูคลิปย้อนหลังนะครับก็ดูทาง YouTube ได้นะครับช่อง YouTube เรานะครับโจโจออโต้ออนไลน์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝาก subscribe ใบมะกรูดนะครับด้วย นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมครับอีกอย่างหนึ่งคิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงโจโจออโต้ออนไลน์ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย